อะไร
ปวดฉี่ พวกเจ้าน่ากลัวเกินไปตกใจจนฉี่ราดแล้ว
ถ้าจะฉี่เยอะแบบนี้ เป็นโรคปะเนี่ย
ชุ่มฉ่ำเพื่อเธอพาฉันจะรออยู่ตรงนี้ รอให้เต็มที่ไม่มีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เพื่อเธอพาฉันจะรอ
ทำบ้าอะไรของเจ้า เสียงเหมือนควายออกลูก
ขอโทษค่ะหัวหน้าแต่เพลงร้องแบบนี้จริง
ๆกล้าเถียงกันเหรอ ข้าเกลียดเวลาเป็นคนเถียงข้าที่สุด เถียงกันเหรอ ลากออกไปให้หมากิน
หัวหน้าใหญ่หัวหน้าโจรภูเขา
ทำไมมีผู้หญิงเพิ่มมา
รายงานหัวหน้าเมื่อครู่นางอยากขุดโพรงใต้ดินหนี
ข้าขุดผนังไม่ได้ขุดโพรงใต้ดิน
ยังจะกล้าเถียงอีกบอกแล้วไงว่าข้าเกลียดคนชอบเถียงที่สุด บอกมา จะชื่อซาอะไรอยู่ที่ไหน
หัวหน้า เราจับนางได้ที่ก้นหุบเขา
แปลกมาก ผู้หญิงตัวคนเดียวจะอยู่ที่นั่นได้ยังไง
หัวหน้า ข้ารู้ เพราะตอนนี้เจ้าเมืองโซเจิ้นพาคนนับร้อยมาปราบพวกเรา ผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นหนึ่งในชาวเมืองแน่
โอ้ เมื่อคืนพวกเรากลุ่มหนึ่งได้ยินเสียงขลุ่ยก็เลยออกไปดูและไม่กลับมาอีกเลยบอกมาเจ้าฆ่าพวกเขาใช่ไหม
เน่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  ข้ามาหาเรื่องสนุกเท่านั้นเอง ผู้หญิงตัวคนเดียวจะทำอะไรได้ ข้าเป่าขลุ่ยไม่เป็นด้วย
หัวหน้าอย่าเชื่อนางผู้หญิงคนนี้เจ้าเล่ห์มาก
ข้าเจ้าเล่ห์ ตรงไหน ในเมืองโสเจิ้นเขาขึ้นชื่อว่าใจดีมีเมตตานะ
<laughs> หัวหน้าเธอดูสิโกหกไม่กระพริบตาเลย
ข้ากระพริบตาแล้วเว้ย
บังอาจพูดโกหกต่อหน้าข้าคนนี้อยากตายมากใช่ไหม ใบหน้านี้ถือว่าสวยใช้ได้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าคืนนี้อยู่กับข้าซะ
หัวหน้าผู้หญิงคนนี้ให้ข้าเถอะ
พวกเขามาจากไหน
ทหารพ่ายศึกของแคว้นเกอเหลียนเสินเพิ่งเข้าร่วมกับพวกเรา
พวกเขามีผลงานอะไรบังอาจขอรางวัลจากข้า
เพราะไม่มีผลงานจึงขอรางวัลไม่มีผู้หญิงจะมาใจลูกน้องยังไง
ไม่มีผู้หญิงมาใจลูกน้องยังไง
ดีมาก <laughs> เราเป็นพี่น้องกันจะบาดหมางกันเพราะผู้หญิงได้ยังไง
หัวหน้า
อยากได้ก็เอาไปได้เลย
ขอบคุณหัวหน้าใหญ่
ขอบคุณหัวหน้าใหญ่
โอ้โห
ถวายบังคมองค์หญิง
ช้าก่อน
มีอะไรพะยะค่ะองค์หญิง
ตอนนี้ข้าไม่ใช่องค์หญิงอีกแล้ว เสด็จพ่อสละบัลลังก์ข้ารับสืบทอด ตอนนี้ข้าคือกษัตริย์สมัยที่10ของแคว้นเกินเหลียนเสิน สมญานามเชียนเหลียน ข้าคือกษัตริย์เชียนเหลียน
ถวายบังคมกษัตริย์เชียนเหลียน